บอนสีหายากและมีราคาแพงในอดีต บอนสีไทยวิจิตรค่ะ เราไปดูกันค่ะว่านางจะมีความสวยขนาดไหน บอนสีไทยวิจิตรในอดีต ต้นที่ด่างเหลือง ก้านออกแดงมีราคาแพงมาก เป็นบอนสีที่มีความสวยตลอด เพื่อนๆมีกันยังคะ ถ้ายังไม่มีก็หามาปลูกกันนะคะ บอนสีไทยวิจิตรค่ะ